สำบายดีพี่น้อง สำบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนที่เข้ามาฮับชมช่องสาวน้ำ บ้านนา สำบายดีตอนเช้าๆพี่น้องจ้ะ มื้อนี้มาหาเลาะเห็ดแต่เช้าเลยพี่น้อง ไปลำบ่อนเก่าแหละที่เคยเฮาเก็บเมื่อวานนี่ เอา บอกก็ถืกแน่บ่ถืกแน่ก็บ่ว่ากันเด้อพี่น้องจ้ะ นี่พี่น้อง เห็ด นี่ได้น้อยเดียวนึง บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง คนมื้อที่ 3 มื้อที่ 4 ก็เต็มอยู่บ่อนเฮาเก็บนะ <laughs> ไปทันน้อยเดียวนึงก็เลยฟ้าวเก็บ ก็เลยบ่ได้ตั้งกล้องถ่ายพี่น้องจ้า หลายคนก็อยากให้เห็นบ่อนเก็บอีก เขาเจ้ามาเก็บเอา หลายคนมาเก็บแหละ มันบ่ได้เด้ ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่ง มาเก็บเห็ดละโงกกันพี่น้องจ้า ก็เห็นไข่เห็ดละโงกนี่ มีไข่เดียวนี่บ่เหลือตาเขา นี่พี่น้องเอ้ย ไข่เห็ดละโงก มีอันเดียวนี่ นี่จ้ะพี่น้อง เห็ด เก็บลำเก่าเห็ดปวก แต่อีหยังกินดอก ไปหยาดเอานำเขาบ่ได้ เขามาก่อน ของเฒ่าแม่คือสิได้อยู่ดอก เขามาแต่เช้า หาเบิ่งต่อไปก่อนเด้อ ถ้าเห็นจะสิถ่าย บ่เห็นก็บ่ถ่ายเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งซ้ำ พ้ออีกแล้วพี่น้อง เป็นเห็ดละโงก ไข่เห็ดละโงก หากะพ้นจ้ะ โอ้ย งามเด้ นี่นี่ ปะไว้ให้มันใหญ่จั่งมาเอาบ่ได้เด้อจ้ะ เพราะว่าคนหาหลายหลาย นี่พี่น้อง ใกล้ๆ ไข่เห็ดละโงก กำลังสิออก ได้สี่ห้าไข่แล้ว ใกล้จะพอแกงแล้วบ่จ๊ะ นิดหน่อยก็เอา เพราะว่าเขาเจ้าแห้ง ขี้ดินก็ขุดเอา งามงาม ไข่เห็ดละโงกนะ ขาว จูมมันบ่ทันเขาเจ้าซ้ำ เขาเจ้าหาก่อน หาเบิ่งต่อไปอีกก่อน พ้อบ่น้อ สิโชคดีบ่น้อมื้อนี้ รอลุ้นรอชมนำกันเด้อ ว่าจะโชคดี ถ้าโชคดีก็จะได้เห็ดเมือแกง ถ้าบ่โชคดีก็บ่ได้พี่น้อง มาพ้อแต่เห็ดอันนี้พี่น้อง เห็ดเหลืองๆ นี่ เห็ดเสียงคำพา ป้า อยู่หั่นยังเป็นหมู่อยู่ มาเบิ่ง มาเบิ่ง กะต่าเห็ดกันนี่ จะพอแกงอยู่บ่เนาะ มุดมุดมุดเข้ามา นี่จ้ะ มาเด้อ มาเด้อ เก็บ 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 เก็บม่วนม่วนเด้ เบิดแล้วบ่เนาะ ไปได้เฮาเด้ พี่น้อง มาฮอดเฮือนนะพี่น้องจ้ะ แต่เห็ดบาน นั่นก็บาน อันนี้ของเฮา จนมุ่นเบิดพี่น้อง แต่บ่หลายปานใดมื้อนี้ พอได้แกงอยู่ มาเบิ่งหมอ
คันว่าเสียเคราะห์เครื่องลอยซะ มันจะเป็นเคราะห์เนี่ย
เฮานั่นอัน
สำบายดีพี่น้อง
เสียแล้วบ่
แล้ว บ่มี
พาป้าปุ้ยมาเบิ่งหมอพี่น้อง
เสียเคราะห์วันพฤหัสหรือวันเสาร์บ่
วันเสาร์นี่แหละ วันนี้แหละ
เออ วันเสาร์ เสียเคราะห์ก็ดีไป
นี่แหละ วันเสาร์นี่แหละ
34 35 เข้ามาเกิดพยาธิ ผัวว่าเมีย เมียว่าผัว 32 34 35 อยู่ใกล้กันใช่เนาะ กับข่อยเนาะ 32 33 34 35 เก้าขวัญก็บ่อยู่เนื้ออยู่คีง กินข้าวก็บ่อยากแซ่บไปเด้ กินข้าวก็เฮาบ่อยากเอาข้าวไปเลย
เช้า
นั่นแหละ
ไหน
32 33 34 35 เข้ามา
มาเบิ่งหมอธรรมพี่น้อง
ปีนี้ตกเคราะห์ขาดผัวเมียพลัดพรากจากกัน เฮาต้องต่ออายุเอาเก้าเอาขวัญขึ้นมา เซา ไปหาหมอนี่เซาบ่เซา เซาบ่เซา มันเถียงกันเนี่ย เพราะว่าน่ะขวัญก็บ่อยู่เนื้ออยู่คีง นอนนานหลับ บัดหลับแล้วก็ตื่นมาก็บ่หลับ พยาธิมีคนเป็นคนธาตุไม้ ธาตุไม้อ่อน ธาตุไม้งิ้ว บ่แม่นปีขานธาตุไม้ ไม้ดู่ไม้แดง ธาตุไม้อ่อน คนผู้นี้มันซ่างเว้าซ่างจาเป็นอยู่ได เหมือนสิเป็นคนนั้นเกิดได้ เว้าเป็นอยู่
เว้าเป็น
เดี๋ยวนี้ ໂຕພະຍາດໃນຕີນແລ້ວ ໃຫ້ໄປເອົາອັນກົກເກືອກາ ເຈົ້າວ່າກົກເກືອກາ ກົກເກືອກາ ແກ່ນກະເບົາ ແຫ້ງກວາງ ກົກແຫ້ງກວາງໃນຂອງໝາກແດງ ໃນໝົກເຂົ້າໃຫ້ລູກໃບນີ້ ກົກເກືອກາ ກະເບົາ ແຫ້ງກວາງ ແກ່ນບົກ ສີ່ຢ່າງ ມາຕົ້ມໃຫ້ກິນເຊົ້າ. ຢາປົວຄົນຜູ້ນີ້ ຂ້ອຍໄລ່ເບິ່ງເລກ ຄົນທາດໄມ້ຕ້ອງຖືກຕົ້ນໄມ້ ສັກຢາເຊົາຊົ່ວຄາວ ເບິດພິດຢາແລ້ວເປັນໃໝ່. ເປັນຕຸ່ມ ເປັນຕຸ່ມ ຕຸ່ມກະຕົວນັ້ນແຫຼະ ຕຸ່ມກະເຊົາ.
ກົກເກືອກາ
ເກືອກາ ກະເບົາ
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 ກະເບົາໄປເສຍຫະນະໄປ ມັນໃບຍາວໆ ຄືໃບມ່ວງ ມັນກົກກະເບົາໂລດ ສີດຳໆ.
ຮູ້ຈັກຢູ່ກົກກະເບົານະ ເກືອກາ.
ທີ່ຢາກເອົາມາຕົ້ມກິນມື້ນີ້ກໍໄຄມື້ນີ້. ເພາະວ່າມັນພະຍາດລູກນີ້ ພະຍາດຂ້ອຍຮູ້ຈັກ. ແລະສອງມາແລ້ວ ເຮັດຊະຕາຄົນກອງໃຫ້ມັນ ຕໍ່ອາຍຸໃຫ້ມັນ.
ຖືກຄົນກອງ
ໃຫ້ຂຽນຊື່ ຄົນກອງນີ້ ພາຍວ່າໜຶ່ງ ພາຍວ່າມັນເສືອບ່າວ່າໜຶ່ງ ໃຫ້ໄດ້ 11 ເສັ້ນພາຍ ມັນຊິຂຽນໃຫ້.
ຫອຍຂາວບໍ່? ໃຫ້ເຈົ້າຂຽນໃຫ້ເຮົາແດ່ພໍ່ໃຫຍ່ ອັນໂຕ
ເຄື່ອງຄົນກອງ
ຮາກໄມ້ນັ້ນເດ້.
ຮາກໄມ້ນະ. ກໍໄດ້.
ຈະຂຽນໃຫ້ເຮົາແດ່ ເຮົາບໍ່ຢາກຈື່.
ເກືອກາ ແກ່ນບົກ ແກ່ນບົກທັງເປືອກທັງຮາກມັນຫັ້ນແຫຼະ. ທັງເປືອກທັງເທ້າມັນຂາຄໍ ເກືອກາ ແກ່ນບົກ
ກະເບົາບໍ່? ຮັລໂຫຼ
ມາເບິ່ງ
ຍັງ ຍັງ ລາວຍັງຂຽນຮາກໄມ້ໃຫ້ຢູ່ນີ້.
ແຫ້ງກວາງ
ນີ້ລາວຂຽນໃຫ້ຢູ່ນີ້.
ຄົນກິນບໍ່ຖືກ ຮາກຢາບໍ່ຖືກ ມັນຖືກຮາກໄມ້ ກະເບົາ ຢ່າງນີ້
ສາມສີ່ຢ່າງນະ ລາວຂຽນໃຫ້ ລາວວ່າ
ຕົ້ມກິນ
ສັກຢາ ສັກລົງໄປຜູ້ເຊົາລາວວ່າ.
ນີ້ ຕົ້ມກິນ ຕົ້ມກິນມາໄດ້ໄຂ້ມື້ນັ້ນ.
ຕົ້ມກິນມື້ໃດໄຂ້ໂລດລາວວ່າ. ອັນຄົນຜູ້ນີ້ນະ
ຜູ້ນີ້ມັນຖືກຫາຢາຕົວນີ້
ອັນກັບອັນຄົນກອງ ຄົນກອງ ພໍ່ໃຫຍ່ເຈົ້າຂຽນໃຫ້ເຮົາເດີ.
ມາເບິ່ງດູພໍ່
ໂອ້ ຄັນວ່າອັນນັ້ນກໍໃຫ້ ທາງນີ້ເອົາຂຶ້ນໄປໃຫ້ຕົ້ມໃຫ້ໄດ້ເຮີ້ຍເນາະ ຍາກອີຫຍັງ.
ຄົນກອງ ກຳເວນຫຼາຍມາ 31 32 3 ເມື່ອຍ ຂີ້ຄ້ານ ແຕ່ວ່າອົດຫາໃຜດອກ ເປັນເມື່ອຍມາແຕ່ປີໃໝ່ມານີ້ ຊິເຮັດຫຍັງກໍບໍ່ຢາກລຸກຄືເກົ່າເລີຍ.
ถ้าเราตายกับใครก็ตายกันแหละมาว่า
<laughs>
<laughs> เมื่อยนะมาว่าเห็นน้ำคน เห็นน้ำพวกก็เมื่อยปัวแหละมันว่า มันออกเนี่ย
อืม
ไปใช้ก็อยากมาไว้เขาจะหายังก็หายไปบ่หายไปมันก็บอก
อัน ผัวอันผู้ อันนี้นะผัวที่สอง บ่ทันได้ลูกเขาก็เอากันได้ 4 ปี
แม่นแม่น ปีมาลงขีนาคราชใช้แน่นขาดแล้วพวกครั้งแรกป้าหัวบ่ป้าคำแม่นว่าอันตรายนี่ไม่เรื่องไปในโลก
อืม
ปีมาลงขีนาคราชใช้แน่นขาดนะ
อืม
สั่งให้ทำหน้าชะตาเป็นดีบ่หายจะได้คอยใส่ปัดหัวเทียมชันมือคนผู้นี้เป็นคนมีเด้อเขาได้ถือถูก
อืม
ไปเป่าคมไหม อาจารย์ได้คมเป่าให้บ้านน้องอีเหลืองหรือบ้านน้องคือลุงสิมี
อืม
แต่คนผู้นี้สิมีเด้ ทงเงินบักใหญ่
อืม
แต่เงินมาหลายๆหลักเบิดบ่ ได้มาบักหลายไปหลักเบิดบ่
อืม อืม
อืม
คนผู้นี้เคยได้เคยมีอยู่
อืมอืม
มันหักลักเบิดไปเสืออย่างนั้นก็บ่อยากทัน
อืม
มันเป็นแบบเคยเสียเคยได้แล้วเคยเสียหลาย
อื ม ไปคมบ่
แต่แล้วมันช่วงกินสับช่วงกินเงิน
เออ
คันได้เงินมาบ่แพ้พวกกับแพ้ลูกบ่แพ้ลูกอะมันทำมีแน่แพ้เวลามันชิ้นใหญ่มันขมิ้นมันอยากบง ในโตนโตแล้วมันอยากขมิ้นขึ้นมา อยู่
อืม
อืม
บกขาสวยบกซ้ายหรือบกขวามันจะมีขี้แมงวัน ตัวช่วงนั้น
อืม
มันเป็นยังไง
อืม
คันมันอยู่ในแอลคันมันอยู่ในแอลกับลูกใหญ่เมื่อเพียงแอลนี่มันก็จะคิดตุ่มโลดกินไปกินฮัดลูกเขาโลด
อืม
อืม
อันนี้จากแพ้ผัวจากน้อยนี่มันอยากหัดผัวเขาแล้วหัดที่เขา
อืม
ผัวไปอยู่ดีไปหน่อย
อืม
แต่งขันหาคารวะมาหาอยู่ดีไม่แห้งคอตะแคงเส้นน้ำหอมใส่มันแน่ผัวน่ะ
อ่า
เมียอยากแพ้ผัวนั่นนึง
อืมอืม เออ
คนผู้นี้ลวดลายดีเลย ป้าผัวไปนี่แม่หันจะคือผู้สาวเรื่อยๆได้นี่
อืม
อายุ30-40นี่ผู้สาวประทันมันยังงามกว่าอยู่
<laughs>
คนผู้นี้เป็นคนมากปากมากเบา ในคนผู้นี้ถ้าอยากรวยไว้นี่คมช่วงฮักแขมัน บ้านน้องอีเรือมีอาจารย์เป่าคมอยู่
อืม
อืมอืม
เป่าคมอยู่ผู้นี้มีไว้ได้2-3 ปีมีขึ้นมีขึ้นรวยขึ้นจะได้เป็นเศรษฐีมีอีหลีได้คนพวกนี้ทงเงินบางใหญ่ฮะ
แม่นเพิ่นมาอยู่บ้าน แม่นเพิ่นมาอยู่บ้านนาคูหรอบ่
มันจะ
อัน อันนี้อันเฮานี่เด้สะพ่อใหญ่เฮานี่เกิดอันปีอัน
เป็นยัง เป็นยัง
ปีลังกา
โอ
50ป้ลายเด้นี่ค่ะปีลังกา
ดีอยู่แข็งแห้งดีจากแข็งแห้งดีบ่ค่อยมักเจ็บไข้ได้โซ่
ปีลังกาแล้วก็วันพฤหัส
บ่อยากเชื่อใครปานใดบ่เชื่อหมอก็ได้ดอกเจ้า พังไปว่านั่นมันเชื่อแน่บ่เชื่อแน่
อ่า อ่า
เชื่อคนบ่เชื่อคนง่ายปานใดพวกแต่พวกก็ยังบ่เชื่อมันจังว่าไปติดผู้สาวบ่จักพวก
โอ้โห
บ่ได้เชื่อไผนะเขาบอกว่ามันเสียเปรียบ
อืม
แล้ว
อ๋ออันเฮาน่ะ
บ่ได้เชื่อ สังเกตพระเจ้านั้นเป็นชาติก่อนจะเป็นนักบวช
อยู่นำกันแล้ว อืม
ชาตินี้มาได้สร้างคนขี้ตัวคำบ่ตัวกูรวยกว่านี้อีกเจ้าบอก ปีลังกาเนาะ
ปีลังกา
ขี้ไก่มาเกิดนี่ เจ้าเป็นขี้ไก่แม่แก้วมาเกิด เกิดยามตอนจักโมง เดือนได้เดือน
อันเกิดอันตอนเที่ยงแล้วเฮาเกิดนะ
โอ้
11 โมงอะไร
เบิ่งมัน ตอนเช้า
ไปหากินนั่นแหละ
ตอนเช้า ตอนสาย ตอนเที่ยง
แม่ลาวว่าจนสิเที่ยงแล้ว
มาเบิ่งหมอพี่น้อง
ธรรมดาบ้านเมือง ธรรมดาบ่ได้หยังก็พอได้นำหมู่คู่แนวอยู่แล้ว แต่ว่ามีรถวีโก้บ่จักพอได้นำหมู่อยู่แล้ว
บ่ เฮาบ่ได้ทันได้มีอิหยังดอก
บัดนี้เจ้าเกิดเดือนหยังก็เดือนหยังก็ลืม
อันเดือนอันอิหยังก็มันเป็นเดือนอัน เดือน 2 เดือน 3 นี่เด้ เดี๋ยวเขาเอิ้นเดือนเจียง เดือนยี่บ่
เดือนยี่บ่
เออ เดือน 3 น่ะ
เดือนยี่ก็เดือน 3 เดือนเจียงก็เดือนยี่ เดือน 2
อันแม่ใหญ่ลาวว่าเดือนอยากหมดแล้ว ลาวว่าอยากเดือน 3 แล้วลาวว่า
เออ ใช่เดือนเจียงเนาะ เดือนยี่ เดือนยี่ 2
เดือนยี่ลาวว่านะ เดือนยี่
เกิดเดือนยี่ 2 นี่ โอ้ย คนติดนี่นั่นใช่แท้เด้ ขี้คร้านไปถามนี่ ให้ถามมันเลยสิบ่ มันถืกกับเดือน 2 เท่ากันกับ 2 เดือนนี้ มันเป็นเดือน 2 เกิดเดือน 2 หัวยองถามนี่ เกิดปีลังกาขี้ไก่แม่แก้ว เกิดมาแล้วเดือนเหล่มเมืองคน สัปปะดุลมายาแก่ตัวแล้ว ระวังผู้บ่าวยังมา อายุ 51 ลงมา ป้าแม่ผัวนี่ มีผู้เอาอยู่
บ่ เฮาบ่ได้
คันบ่ป้าแล้วก็อย่า คันป้าแม่สิเอานี่ เขา
เฮาบ่ได้มีผัว เฮาป้ากันแล้ว
ไป มีลูกสิมาเอาอีกแล้วนี่
โอ้ย ได้สิมาเอาเฮาเด้
เอานี่ เอานี่ เขาจะเอาอยู่นี่
เออ
เล่านี่
อันผู้บ่าวนะกะ อันผู้สิเอานั่นคนแนวใด
ไก่ผู้แก้วเป็นคนสีขาวนี่จะเอาเลย เป็นไก่ผู้แก้ว คันผู้มันจึงครับ ทุกข์กะยามัน หากสิให้เกิดเป็นมี แต่ไก่ผู้แก้ว ไก่คนนั้นเป็นพานคนทุกข์ หากมาอยู่นำเจ้าแล้วเป็นคนมี ลูกเจ้าผู้ปีมาลงสิค้ำพวกเจ้านี่ อยู่พารวยพามีนี่ เดี๋ยวนี้นะมันช่วงกินทรัพย์ ได้เบิดได้เบิด คันคมช่วงนี่ โอ้ย ค้ำเบิดผู้คนมันน่ะ
อันผู้อันลูกนะบ่ ลูกสาวนะ เฮานั่น
เจ้านี่ก็เป็นตามีอยู่ดอก ประหยัดดีอยู่ หากมันหากลักเบิดไปนำบ่
ประหยัดนะกัน อันหมดนำลูก บ่ได้แม่นว่าอีหยังดอก ก็จะว่าเฮาอยากเบิ่ง
บัดนี้เบิ่งอัน
เฮ็ดแนวใดมันสิบ่หมด
เจ้าคนเกิดวันพฤหัสแต่ชาติก่อนเป็นนักบวชชาตินี้นั่น ช่างคนขี้ตั๋ว คันบ่ตั๋วกูไปขายยามาก็รวยอย่างแหละ แล้วว่าได้นี่ อันนี้ช่างบ่ได้บ่
ที่เขามาแล้ว คำปีลังกานี่ เดี๋ยวปีนี้นั่นแหละ
จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง ขอขอบใจพี่น้องหลายๆเด้อที่เข้ามารับชม
54
มาเบิ่งหมอธรรมพี่น้อง พาป้ามา
ให้เจ้าไปปล่อยเต่า มาซื้อเอาเต่า
ป้าปุ้ย
มาแต่งขันห้า
เอื้อยของพ่อพี่น้อง
เอาเต่าใส่ทางกลาง เอาเงินใส่ไป
มาเบิ่ง หมอธรรม
แผ่เมตตาโปรดเต้าแก่ช่วยไปหน่อย บิดชั่วมีแต่โชคกับโชค
อยู่บ้านศรีสว่าง
จ่ายเงินบ่เสียดายเด้ล่ะ กูเคยประหยัดนี่บ่ประหยัด บ่มีเงินใช้ 54
ขอบใจพี่น้องหลายๆ เด้อที่เข้ามารับชม ไปแล้ว สำบายดีพี่น้อง
56 57 58 โอ้ ดวงขึ้น 54 แล้วหาเงินหมาน